ยินดีต้อนรับเหล่า Vault Hunter ทั้งหลาย สู่ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัย มันฮาทะลุกาแล็กซี่ Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาล
You ready to kick some ass?
Okay, let's go.
Hey, hey.
ดัดแปลงจากแฟรนไชส์เกมสุดแหวกแหกวงการของค่าย Gearbox Software และ ทู เค ที่ดันนึกสน เอาระบบการเล่นแบบ First Person Shooter อาร์ พี จี มาปั่นรวมกับสไตล์ภาพ comics แฟนตาซี และแน่นอน มุกตลกเพี้ยนทะลุกราฟ
You should have seen the look on your face.
กลายเป็นเกมสุดล้น แบบที่ไม่มีใครกล้าเหมือน ระบบการเล่นเขาแสนจะจัดจ้าน ยิงไปเก็บไอเทมไป หรือที่ชาวเกมเรียกกันว่า Looter Shooter ยิงกันมันแหละ อัปเกรดปืนกันแบบ non-stop
What did I tell you?
Minimal explosions!
No I said no explosions.
โดยความวายป่วงชวนปวด head ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นบนแพนโดรา ดาวเคราะห์สุดเรือน บ้านป่าเมืองเถื่อนกันสุดๆ เป็นฐานทัพที่ไม่ค่อยลับของเหล่า Vault Hunter พันบ้า ทั้งไซเรนสาวสายฟ้า อย่างลิเลตหัวหน้าทีมเพี้ยนเซียนที
God, I hate this planet.
ไปยันหุ่นกระป๋องสุดบ้องอย่างแคลปแทรปที่ไม่รู้เป็น เอ ไอ อัจฉริยะ หรือไอหุ่นพูดมากกันแน่
I'm expelling the excess lead. I can't go if you're looking at me!
ด้วยเอกลักษณ์อันแสนจะจี๊ดใจ จนทำเอามิตรรักแฟนเกมติดกันงอมแงม Borderlands ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของ pop culture ไปโดยปริยาย ยิ่งออกภาคต่อ แฟนๆ ก็ยิ่งอยากเข้าไปสัมผัสโลกใหม่ๆ พร้อมกลับไปฟาร์มปืน rare item วอร์มกรามรอฮากับมุกตลกกวนซน จนถึงตอนนี้มีมาแล้วถึง เจ็ด ภาค มียอดขายกว่า แปดสิบห้า ล้านก๊อปปี้ทำเงินไปกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แถมยังอยู่ในก๊วนหนึ่งในเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาลอีกด้วย เป็นไง ไม่ทำเป็นหนังไม่ได้แล้วปะ ของเขาดีขนาดนี้ ไว้ใจได้ครับ เพราะฉบับ live action นี้ก็ได้ตัวอีไล รอธผู้กำกับหนังซ่าซาแต่ก็ไม่ทิ้งลายความฮามาละเลงความมันล้นจอ
It's pee. It's pee. Why do you think it's called piss wash? How did it get the name?
ถ้าใครเป็นแฟนเกมต้อง love แต่ถ้าไม่เคยเล่นก็เตรียมตัวโดนตกกันได้เลย เพราะแก๊งบ้าไม่เข้าที่ อาจจะเป็นตี้ที่เข้าท่า Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาล
ทุกคนเตรียมมาสนุกกันวันที่ แปด สิงหาเด้อ